สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมแพะไล่ทุ่งกันนะครับ ถามว่าแพะไล่ทุ่งดียังไงครับ คือหนึ่งเราไม่ต้องเสีย อาหารมากนะครับ การเลี้ยงแพะไล่ทุ่งเราไม่ต้องลงทุนมากนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่อย่างนี้นะครับ เราสามารถเลี้ยงไล่ทุ่งดีกว่า ให้อาหารหรือ เลี้ยงยืนเรือนนะครับ แต่ว่าข้อ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือ แพะแข็งแรงนะครับ แต่ข้อเสียคือแพะก็จะเป็นพยาธิบ่อยนะครับ พอพยาธิส่วนมากจะอยู่ใต้ใบไม้อย่างเงี้ยครับ พยาธิก็มีหลายชนิดนะครับ พยาธิมีพยาธิผิวหนัง พยาธิในลำไส้นะครับ พยาธิ ขึ้นตา พยาธิขึ้นสมองอย่างนี้ครับ แต่ละชนิดก็มีการรักษาไป แต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบอกนะครับว่า ใช้ยาพยาธิตัวไหนกันบ้างนะครับ คลิปนี้เราพามาดูแพะไล่ทุ่งก่อนนะครับ แพะไล่ทุ่งถ้าเรามีพื้นที่อย่างนี้นะครับ เราเลี้ยงไล่ทุ่งดีกว่านะครับ ถ้าเราจะเน้นแพะไล่ทุ่งนะครับ เราต้อง เอ่อ เน้นเป็นเลือดผสมดีกว่านะครับ เขาจะแข็งแรงกว่าแพะเลือดสูงนะครับ แพะเลือดสูงถ้ามาไล่ทุ่งอย่างนี้เขาจะเหนื่อยง่ายนะครับ เพราะเขา เจ้าเนื้อครับ อย่างนั้นต้องเลี้ยง ยืนลงเรือนนะครับ ฟาร์มของผมนี่ก็มี ขยายได้สามสิบกว่าตัวแล้วนะครับ ปล่อยออกไปหลายตัวแล้วครับ เพราะเราพื้นที่น้อยนะครับ เราพื้นที่น้อย เราต้องเลี้ยงแค่พอเหมาะนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาบอกวิธีการใช้ยาพยาธินะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ